สบีดายสบายดีจ้ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับแม่น้องเจคือเก่าคือเดิมแล้วค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะทุกคนค่ะแม่น้องเจก็มาฉีดยาเหมือนเดิมแล้วค่ะทุกคนฉีดยาเสร็จก็ให้น้ำทุเรียนเหมือนเก่าเหมือนเดิมแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงทำยอดค่ะทุกคนทำยอดให้ได้สามยอดก่อนค่ะทุกคนค่ะพอได้สามยอดแล้วเราก็จะได้ลงสารกันค่ะทุกคนแต่ตอนนี้ยอดที่สองกำลังออกมาค่ะทุกคนค่ะช่วงนี้ก็ดูแลเป็นพิเศษหน่อยจ้าวันนี้แม่น้องเจก็จะคุยเรื่องยอดทุเรียนนี่แหละทุกคนช่วงทำยอดเราก็ให้อาหารให้น้ำดูแลโรคค่ะทุกคนค่ะเราจะทำยอดทุเรียนให้มันครบสามยอดแล้วค่อยลงสารบางสวนก็เอาแค่สองยอดก็ลงสารได้เลยค่ะแล้วแต่สะดวกของแต่ละเจ้าค่ะทุกคนตอนถ่ายคลิปก็ไม่ได้เจาะจงแต่ต้นทุเรียนนะคะทุกคนถ่ายไปเรื่อยเปื่อยเลยค่ะ
ฉีด คนค่ะ ขนาดว่าดูแลยอดเป็นพิเศษกันนะทุกคนเพี้ยไผ่ลายแดงก็ยังลงกินยอดอยู่ค่ะทุกคน
เปลี่ยนเรื่องยอดทุเรียนไปเป็นเรื่อง ลูกทุเรียนกันค่ะทุกคนจะสรุปผลงานให้ฟังเลือกตัดทุเรียนที่ผ่านมาค่ะทุกคนค่ะทุเรียนปีนี้ก็ไม่ค่อยเป็นราคาค่ะทุกคนสรุปทั้งแปลงตัดได้ยี่สิบตันค่ะทุกคนค่ะทุเรียนไม่เป็นราคาปีนี้ได้แต่โลร้อยห้าสิบค่ะไม่เหมือนปีก่อนๆค่ะได้โลสองร้อย แล้วก็ร้อยแปดสิบปีนี้ราคาตกมากเหลือแค่ร้อยห้าสิบแล้วก็ร้อยยี่สิบแต่ถ้าพูดถึงราคาเหมาทุกลูกโลละร้อยก็ดีกว่านะคะทุกคนบางเจ้าก็ได้โลแปดสิบบาททุกลูกไม่ต้องมาคัดพูดถึงโลร้อยห้าสิบก็ไม่ได้ทั้งแปลงนะคะทุกคนมันจะเป็นบางส่วนก็ได้ร้อยห้าสิบบางส่วนก็ได้ร้อยยี่สิบแล้วแต่พ่อค้าแม่ค้าจะมาซื้อค่ะทุกคนสรุปแล้วก็ยังไม่ได้ดีเท่าโลละร้อยโลละแปดสิบบาททั้งแปลงทั้งสวนไม่ต้องมาคัดมาพูดถึงพ่อค้ากันค่ะทุกคนถ้าเซ็นสัญญากับพ่อค้าในพื้นที่ตัดเป็นสิบรอบกว่าจะหมดค่ะทุกคนอย่างเส้นในสวนค่ะทุกคนตัดสิบรอบพอดีเลยค่ะกว่าจะหมดอันนี้คือพ่อค้าในพื้นที่นะคะทุกคนถ้าพ่อค้านอกมาซื้อสามรอบก็หมดค่ะทุกคนและก็ได้ราคาดีกว่าค่ะแต่ก็ยังว่าเพราะเราไม่ใช่เจ้าของสวนเราตัดสินใจไม่ได้นอกจากในหัวค่ะทุกคนเขาก็คงจะมีเหตุผลของเขานั่นแหละค่ะทุกคนที่จะไม่เอาพ่อค้านอกมาซื้อมาลุ้นกันอีกค่ะปีนี้ว่าจะได้ราคาเท่าไหร่แต่ในใจก็อยากได้โลละร้อยนะคะไม่ต้องมาคัดได้ทุกลูกเลยโลละร้อยกุ๊กกุ๊กพูดไปคุยมาก็ไม่รู้จะพูดจะคุยอะไรดีค่ะพูดถึงการลงคลิปสักหน่อยนะคะทุกคนคอนเทนต์ไม่ดีไม่มีประโยชน์คนก็ไม่อยากดูแต่ก็ลงเหมือนเดิมค่ะเพราะใจรักส่วนเรื่องเวลมเวลาผ่านไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรห้าปีสิบปี ก็ไม่เป็นไรค่ะลงไปเรื่อยเปื่อยเลยค่ะแบบนี้แหละค่ะทุกคนพอยังไงเราก็เล่นโซเชียลอยู่แล้วผ่านไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรแต่ในใจลึกๆก็อยากผ่านนะคะทุกคนสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองต่อไปค่ะทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปให้กับแม่น้องเจจนจบคลิปนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ